แต่ว่าตัวหนังสือดิ เออให้อ่านเอา
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่วินนี่ไดอารี่ค่ะ วันนี้จะพามาดอนหอยหลอดนี่เป็นศาล
จะพูดเสียงได้
กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ
พูดอะไร
อืม
ว่าหรือเปล่า
ทางนี้ มาดอนหอยหลอด ตอนเย็นๆอืม
ไม่รู้
อันนี้ลูกอะไร
ไม่รู้ว่าที่ไหนอันนี้ต้นมันที่สี
อันนี้ลูกอะไรอ่ะ นี่ต้นไม้
อ๋อ มันลูกตาล
นี่เขาเรียกลูกอะไร น่ะ เนี่ย ไปไหว้ไปไหว้เดี๋ยวกลับมาก่อน
แล้วไปไหนห้องน้ำอยู่ไหน
ไปเดินห้องน้ำอยู่ทางนู้นนะพี่ ห้องน้ำอยู่ทางนู้นค่ะ เขาไปเดินดูของขายก่อนทางหลังนู้นก็มีพระไหว้มี
ไปห้องน้ำก่อนไม่ดีเหรอ
มีใช่
หรือว่าอะไร
ทางหลังนู้นก็มีพระไหว้มี มีอะไรพุ่มพวงอ่ะ
นี่ถ้าถ่ายดอกไม้ด้วยสวย
ด้วยกันใช่นี่ดอกไม้สวย สวยค่ะจะพาไปร้านขายของค่ะขาย ขายอาหารทะเลค่ะ
ๆโอ้ยนี่อะไรอ่ะ
ดอนหอยหลอดตอนเย็นๆนะคะตอนบ่าย บ่ายสามโมงค่ะ มากันเลยค่ะ นี่วิวสวยมากเลยอากาศดี
นี่ ถ่ายคนนั่งด้วยนู่นนะถ่ายคนนั่ง
อากาศสวยเนี่ย อากาศสวยมีคนมานั่ง
นั่งพักผ่อน
กินอาหารเยอะแยะเลยค่ะ สวยมีนกด้วย
ถ่ายที่เราไปอ่ะ
อืม สวย น้ำทะเลสวย มีร้านแต่ว่าวันนี้เป็นวันธรรมดาค่ะ วันธรรมดา เอ่อนักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะนะคะนักท่องเที่ยวน้อย มันก็เลยไม่ค่อยมีคน ร้านอาหารก็จะเลยดูเงียบๆค่ะ อืม อันนี้เราจะเดินไปทางร้านขายอาหารทะเลค่ะของแห้งค่ะ เนี่ยก็เดินไป ของแห้งแถวดอนหอยหลอดค่ะ อืม อยู่ทางนั้นเรา เดี๋ยวนี้ร้านเขาทำแบบนั้นเยอะแยะค่ะ ร้านอาหารไม่ค่อยมีวันนี้เพราะมันเป็นวันธรรมดาค่ะมันไม่เหมือนวันเสาร์อาทิตย์ ร้านขายของไม่ค่อยมีเยอะ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ร้านค้าเยอะค่ะ อ๋อ มาถึงร้านแรกเลยค่ะร้านขายปลาแห้งค่ะ คุณยายขาย
แต่ว่าผมไม่ชอบแบบมันเหนียว
อันนี้ปลาอะไรปลาปลาแห้ง นี่
นี่หอยตลับเมื่อก่อน
ปลาหางแข็ง
ร้อยห้าสิบครับ เมื่อก่อนหอยตลับไม่มีคนกินเลยเนาะตอนผมเป็นเด็กอะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้อร่อย
โอ้ยเมื่อก่อนเขาขนก็โกยทิ้ง
ยายนี่ปลาอะไรคะเนี่ย
ปลาติเสียดจ้ะ
อ๋อปลาสีเสียดหางแข็งเหรอ
ไอเนี่ย
ตอนนี้เดี๋ยวนี้กลายเป็นของแพงเลย
หางแข็ง
ไอเออหอยตลับปลาเป็นของแพง
อ๋อ
ปลาแรกอะหอยตลับมันเป็นกระเมือกแล้วตอนนี้
ใช่เขามี
อ๋อ
ไม่มีเลย
ไม่มีเหลือแล้วไม่เป็นเมือกเหรอ
เออไม่มี ไม่มีเมือกเลย
อืม
สมัยนี้ก็ไม่มีราคาเมื่อก่อนนะทำสนุกสนุกกันนะดู
อ่ามีราคาเดี๋ยวนี้ราคาหมด
ตอนนี้ราคาหมด
เยอะ ราคาเยอะมากตอนนี้
เขาวที่แล้วซื้อไป
อ้าวอุดหนุนพี่เขาป้าเขาหน่อยเพราะว่าเขาทำเองเจ้านี้ถูกที่สุดแล้ว
ค่ะ
แปดสิบเอ็ดแล้วจะเหลือกี่วันก็ยังไม่รู้เหมือนกันเนี่
จ้ะ
ค่ะ
ย
ผมเดินมาหมดแล้วตอนนี้
เพราะวันนี้
เขาทำเองนะก็เลย
เองอะไร
อุดหนุนเลย
วันนี้แม่ค้าไม่ค่อยมีวันธรรมดา
อันนี้โลละร้อย
แม่ค้าจะมีเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์มีแม่ค้าเยอะมีไม่กี่ร้าน นี่ขายของแห้งค่ะนี่ร้านขายของแห้ง ขายของฝากค่ะ ของฝาก
ไหนล่ะเอาถุงมาพี่เอาถุงมาดิ
อืม
หนักแต่จะไม่รู้ล็อกอยู่
ของฝาก ของฝากอาหารทะเล พี่ซื้อหรือยัง
ยัง
นี่ปลาไอ้นี่นี่ที่ชอบนี่ปลา
ดูได้เลยจ้า ปลาหวานร้อยเดียวพี่
ใช่เนี่ยเนี่ย
พี่กุ้งอีกอย่างที่มันกรอบๆ
มีปลาหมึกปลาไอ้นี่
เนี่ยลิกิวเนี่ยพี่ลิกิวมีกุ้งกุ้งอีกอย่างหนึ่งที่มันกรอบ
อ๋อนี่นี่หนวดหมึก
โอ้อยู่ข้างในนี่ค่ะหนู
กุ้ง ที่ไปดูสิ
ระวังรถจอดมาเดินมาเอาง่ายๆนี่
อ๋อวันนี้ไม่ค่อยมีแม่ค้าวันธรรมดานั่นเหรอคะแม่
แต่ดูก่อนดูก่อนนะเดี๋ยวจะเดินดูว่าใช่ไหม ใช่นั่นแล้วกรอบทอดทอดก็ทำข้าวคลุกกะปิก็อร่อย
โอ้ ถ้าวันธรรมดาแม่ค้าน้อยเหรอแม่ค้า
ไม่ใช่หรอกวันนี้ตอนนี้คนมันแม่ค้ามันเลิกกันเพราะเข้าไปเยอะ
เอาเหรอ เอานึกว่านึกว่ามีเฉพาะเสาร์อาทิตย์แม่ค้าเยอะๆอ๋อ
เสาร์อาทิตย์ก็มีมากหน่อยหนึ่งแต่วันนี้วันธรรมดาหยุดกันเยอะ
เยอะๆนักท่องเที่ยว นี่ปลาเค็ม
นู่นนู่นนู่น
โอ้ตัวละสองร้อยแปดสิบสองร้อยห้าสิบ
กรอบตัวโน้นนะกรอบ
สามร้อยห้าสิบ โอ้เจ็ดร้อยแปดสิบ
ลดได้หนูเอาตัวไหนลดได้
เนาะ ปลาอินทรี
อันนี้ลดเหลือสองร้อยร้อยกว่าบาท
อ๋อสองร้อย
นั่นตัวนั้นลดเหลือเจ็ดร้อยท้วนท้วนได้หมดเลย
อืม
เจ็ดแปดแต่ก็ลดเหลือเจ็ดร้อยได้
ปลา
เอาอะไรมากคะไปซีกิวก็มีเลือกข้างในเลย ได้ตันก็มี
อืม
อันนั้นมันจะมีเปลือกและกรอบกรอบน่ะ
ปลาเขาเรียกปลาอะไรปลาปลากระตะ
นู่นไง หนูไม่ชอบ
ไม่ใช่ อันนี้เขาเรียกปลาเอาเราเอากะปิไหม
เนี่ยตัวนี้ดีหนูเนี่ย
เนี่ยเขาเรียกปลาอะไรปลากระตะเหรอ
จ้ะ ปลากระตัก
ที่ปลาที่เขาไปไอ้เนี่ย
ปลากระตัก
ปลาไส้ตัน
ลองกินดิ
อ๋อ
กินได้
เดินไปทางนู้น
ลองดิ ดูเดี๋ยวมา
ค่ะ
เดี๋ยวก่อน เขาฝากซื้อ
น้ำตาล อ๋อเขาฝากซื้อน่ะ
นี่ตัวนี้จะกรอบกว่า
นี่อ๋อมีอยู่สองสาม
กุ้งกรอบมันจะมีเปลือกด้วยนะพี่
มีร้านไม่เยอะวันนี้ ปกติร้านมีเยอะ อื ม
สามร้อยเจ็ดสิบห้าคิวเข้าไปอ่ะ
ไปฝาก เป็นปลาหมึก
ดูได้ค่ะปลานี่เป็นปลาไส้ตันค่ะอบแห้งอย่างดีไม่เหลืองค่ะ
ปลาหมึกปลาอะไร เออ
ที่เหมือนเมื่อกี้ใช่ไหมก็ซื้อแล้วที่เมื่อกี้อันนี้ไม่ใช่เหรอ
พี่ไม่เอาเลยเนี่ย เอาเหรอเนี่ยร้อยสามสิบ
อืมอันนี้ไส้ตันค่ะไม่เหลืองนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าปลามันเอาปลาไส้ตันเหรอ
เนี่ยปลาไส้ตัน
อันนั้นปลาอะไรที่ซื้อมาเมื่อกี้อ่ะ
ก็ไม่รู้
ไม่เหลือง
เขาซื้อที่ตลาดไอ้นั่นน่ะ
โอ้โอ้โอ้
ร่มหุบมา
อันนี้ของเราอบแห้ง
อันนี้อบแล้วเหรอ
ใช่ค่ะต้องอบถ้าไม่อบเอาไว้ไปพี่เอาไปไว้มันจะเป็นลา
อ๋อ
อ๋อจะไว้นานไม่ได้
อ๋อ
ได้
ไปไว้นานแล้วอ๋อนี่เขาอบไว้แล้วเอาไว้นานได้
นี่ อบแห้งค่ะ ไว้นานได้เนี่ย
อืมแห้งดี
เอา
แห้งเลยแล้วทอดแล้วจะ
กรอบดีเนาะ
เออ
กรอบเลยค่ะ
เค็มไหม
ไม่เค็มค่ะเป็นอุตสาหกรรมครอบครัวไม่ใช่ของโรงงาน
อ๋อ เอาเขาไปจับปลามาเองเนี่ย เขาไปไป
เขา เขาทำเองเป็นครอบครัวทำ
เขาทำเองอ๋อค่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ของโรงงาน
เอาสิพี่
อะไรดูก่อนได้ค่ะอะไรถามได้จ้า
เดี๋ยวก็เดินดูก่อนเพราะว่าเมื่อกี้ก็ซื้อมาแล้วอันนี้ถุงละร้อยสิบ
ไม่ดีกว่า
ร้อยหนึ่งค่ะ
บาท ร้อยหนึ่งได้เดี๋ยวมา
เป่า
อ๋อมา
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูก่อน
ว่าไง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวยังกลับมาเขาบอกเขาจะทาง
เดินกลับมาเดี๋ยวมาอุดหนุน
นะ
นี่อะไรอ่ะ
เขาบอกว่าทางนี้เขาก็มีขายทางนู้น
ปลาหวานค่ะ ร้อยหนึ่งค่ะนั้นเป็นหวาน
แก้ว ปลาแก้วอ่ะ
ใช่
ปลาเหมือนกันแต่ทำหวาน
แล้วเขาก็มีเหมือนกันนั่นเห็นปะ
คนละครึ่งได้
คนละครึ่งได้เขารับคนละครึ่ง
ไม่ได้ทำนี่
รับหมดเลยค่ะ
อืม
เที่ยว
อ๋อค่ะ
ดีเนาะ
ด้วยกันก็ได้
จุ๊บ
นี่ นี่พี่ชอบกินปลานี้นี่
อันนั้นของเราก็ล้างตาก
เนี่ย เนี่ย ปลา
ฉันไม่มีที่ทอด
เอ้านี่เขาอบแล้วไม่ใช่เหรอ
อันนี้ต้องไปทอดค่ะล้างตาก
อ๋อต้องไปทอดอ๋อเขาตากแห้งปลาตากแห้ง
แห้งแล้วก็ชิมได้นะคะ
ไม่กุ้งนี่แหละที่เขาจะเอาแต่มันเป็นสีขาวๆอย่างนี้แต่มีเปลือกอย่างนี้ อืม
เขาฝากเหรอ และไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
แต่แต่โดยมากไม่ค่อยมีหรอกไอ้แบบว่าถ้ามีสีมีเปลือกสีขาวๆอะโดยมากก็จะใช้
เออสีอย่างนี้
ก็โทรไปถามเขาใหม่
ไม่โทรละเดี๋ยวกัน
โทรไปถามเขาใหม่สิเขาบอกเขาไม่มีเปลือกแล้วเดี๋ยวนี้
อันนี้ก็ได้นะเดี๋ยวหนูลดให้อย่างนี้ก็มีเปลือกหน่อยๆ
อืม
ใช่
เนี่ยเดียวกันเหรอ
อันนี้นี่ตัวนี้อันนั้นไม่ใช่อันนั้นมันเหลืออยู่สองถุงนั่นเอง
อ๋ออันนี้ไม่ใช่
อันนั้นเอาไปร้อยแปดสิบ
ได้
อันนี้ร้อยแปดสิบ
ซื้อเลยเหรอ
ถ้าครึ่งโลเดี๋ยวลดได้
เอาครึ่งโลไหมนะ
ครึ่งโลเดี๋ยวลด
ครึ่งโล
ไปสามร้อยเจ็ดสิบอ่ะ
เก็บไว้ยังไงอ่ะแช่แข็งเหรอ
ใช่แช่ตู้เย็นธรรมดานะ
ก็ แค่ตู้เย็นธรรมดาก็ได้
เหรอ
ฟิตก็ได้ถ้าให้นานก็อยู่ฟิตอันนี้เอาคิดไปสามร้อยเจ็ดสิบอ่ะ
อืม พิเศษไปเลยอะคนเงียบ
ลดให้พิเศษ
อ๋อคนเงียบเงียบ
ๆอืม
ใช่เนี่ย
อร่อยนะตัวเนี้ยชิมสิ
อ๋อมาวันธรรมดาคนเงียบ
มันจะไม่ใส่สีเลยอะกุ้งตัวนี้
ไม่ใส่สี ถ้าครึ่ง
แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะใช่ไหมคะ
จูเธอไม่เอาเหรอญาติไม่เอาเหรอญาติอ่ะ
ไปยำปั่นปูยำ
อืมพยายามเวลาเรานั่น
คิดไปสามร้อยเจ็ดสิบ พิเศษ
นี่ครึ่งโลเหรอ
ครึ่งโลจ้ะ
ครึ่งโลครับ คนมันเงียบๆอะขายกำไรนิดๆหน่อย
สามร้อยห้าสิบ แต่ก็ซื้อของมาเยอะแล้วว่า
อ๋อ เอาซื้อก็ซื้อเขาหน่อยซื้อเขา
ขาดทุนไหม อันนั้นก็ซื้อมาแล้วแวะตรง แวะตรงนู้นน่ะซื้อมาแล้ว ได้ไหม
เอาไปเอาไปสามห้าแล้วพี่เต้ด้วย
เอาได้ไหม
อ่ะพี่เสกเขาต่อสามห้าไง
เอาไปได้ไปได้ นะอ๋ออ่ะ
ได้หรือเปล่า
อ่ะอ่ะ
ขาดทุนหรือเปล่า
เอาอะไรอีกไหมนะแม่ค้าเขาใจดีอ่ะ
นี่ไง
ใช่ดูก่อนได้จากกุ้งแห้งก็ชิมได้นะคะ
อ่า
ใจดีคนเงียบ
อ่าแม่ค้าเขาใจดีหนึ่ง
เงียบเหมือนกัน ขายของเหมือนกันแล้วก็ขายเงียบเหมือนกัน
ๆนะ
นะ
แย่ไหม
อืม
เงียบมาก
อันนี้ที่เขาจะเอาเขามีเปลือกสีขาวตอนนั้นเขาซื้อมากรอบอย่างนี้
ไม่เขาบอกว่าเขาไม่มีโทรไปถามเขาก่อน
ไม่ไรฉันซื้อนี่ก็พอแล้ว
ไปถาม ดูก่อนได้พี่รับแล้วกัน
โทรไปถามเขาก่อน
หาของซื้อ ไหนบอกว่าไม่ซื้อแล้วไง
ซื้อไม่ต้องกลัวซื้ออยู่แล้ว
เข้ามาดูก่อน
ได้ค่ะ
อ่าซื้อกุ้งซื้อ
ของทานได้เลยชิมได้ค่ะพี่ขึ้นไปชิมได้พี่จะชิมอะไรนะคะ น้องให้ชิมได้นะ
อืม
อันนี้ก็บอกไม่สองปลาไส้ตันค่ะนั้นทอดกรอบๆค่ะ
นี่ปลาเนี่ย
อบแห้งนะคะ
กุ้ง กุ้งไม่มีแล้วอะกุ้งอันนี้
ขอบคุณนะครับ
ขายดี
มา ไปทางนู้นก่อน มาไปไหว้พระก่อน โอเค ไปไหว้พระดอนหอยหลอดเขามีที่ไหว้พระด้วย มาไหว้หลวงหลวงปู่ทวดมา